กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนสุวรรณโคงคำ มีพญาขอมผู้ครอบครองเมืองและมีพระธิดาผู้เลอโฉมชื่อ นางไอ่คำ หรือนางไอ่ นางไอ่มีความงดงามจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วแคว้น ทำให้ท้าวผาแดง ผู้เป็นนักรบผู้กล้าหาญจากเมืองผาโพงนคร ได้ยินถึงความงามของนาง และตกหลุมรักทันที ท้าวผาแดงแอบเข้ามาในวังของพญาขอม เพื่อพบกับนางไอ่ทั้งสองได้พบกันและตกหลุมรักกันในทันที พวกเขาสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่ความรักของพวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคใหญ่หลวง ในขณะเดียวกัน ท้าวพังคี ราชโอรสของพญานาคสุทโธ ได้แปลงกายเป็นกระรอกเผือก เพื่อขึ้นมาชมความงามของนางไอ่ แต่กระรอกเผือกถูกนายพรานจับได้ และนำไปให้นางไอ่ นางไอ่จึงสั่งให้ทำแกงกระรอก ท้าวพังคีในร่างกระรอกได้อธิษฐานว่าเนื้อของตนจะอร่อยที่สุดและเลี้ยงคนได้ทั้งเมือง เมื่อพญานาคสุทโธทราบว่าราชโอรสของตนถูกฆ่า จึงสั่งกองทัพนาคขึ้นมาถล่มเมืองสุวรรณโคงคำ เมืองทั้งเมืองจมลงใต้บาดาล ท้าวผาแดงพานางไอ่หนีไป แต่ไม่สามารถหนีพ้นจากกองทัพนาคได้ นางไอ่ถูกจับตัวไปยังเมืองบาดาล ท้าวผาแดงไม่ยอมแพ้ เขาได้ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อขอพรจากเทพเทวาให้เขาดำดิ่งลงไปสู่เมืองบาดาล เพื่อไปช่วยนางไอ่ในเมืองบาดาล เขาต่อสู้กับพญานาคจนเกิดการสั่นสะเทือนไปถึงชั้นฟ้า ฟ้าร้องผ่าลงมา ฝนฟ้าคะนองตกลงมาทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นสามโลกา น้ำท่วมไปทั่วทุกหนแห่ง ทำให้เทวาทั้งหมดเดือดร้อน ผู้คนล้มตายอย่างระเนระนาด พระอินทร์จึงลงมาระงับศึกและให้ทั้งสองฝ่ายกลับไปยังที่ของตน นางไอ่ต้องรอคอยท้าวผาแดงในเมืองบาดาล หลังจากที่พระอินทร์ได้ระงับศึกและทั้งสองฝ่ายกลับไปยังที่ของตน นางไอ่ต้องรอคอยท้าวผาแดงในเมืองบาดาลอย่างโดดเดี่ยวและเศร้าหมอง แต่ความรักและความหวังในใจของนางไม่เคยลดลง ในขณะเดียวกันท้าวผาแดงก็ไม่ยอมแพ้ เขาได้เดินทางไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์ เพื่อฝึกฝนตนเองให้แข็งแกร่งขึ้น เขาได้พบกับฤาษีผู้มีพลังเวทมนต์สูงส่ง ฤาษีได้สอนสั่งวิชาเวทมนต์และการต่อสู้ให้กับท้าวผาแดง ท้าวผาแดงได้ฝึกฝนวิชาอาคมจากท่านฤาษีจนชำนาญ เมื่อท้าวผาแดงพร้อมแล้ว เขาได้เดินทางไปยังปากถ้ำที่เป็นทางเข้าสู่เมืองบาดาล เขาใช้เวทมนต์ที่ได้เรียนรู้มา เปิดทางเข้าสู่เมืองบาดาลและต่อสู้กับกองทัพนาคที่เฝ้าประตูเมือง ในที่สุดท้าวผาแดงก็สามารถเข้าถึงห้องขังของนางไอ่ได้ ทั้งสองได้พบกันอีกครั้งและกอดกันด้วยความดีใจ แต่การหนีออกจากเมืองบาดาลยังไม่จบเพียงเท่านี้ พวกเขาต้องเผชิญกับพญานาคสุทโธอีกครั้ง ท้าวผาแดงและนางไอ่ได้ร่วมมือกันใช้เวทมนต์และความกล้าหาญต่อสู้กับพญานาคสุทโธ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด ด้วยความเมตตาของพระอินทร์ที่มองเห็นความรักทั้งสอง จึงได้มอบแหวนพญาครุฑศักดิ์สิทธิ์ให้กับท้าวผาแดง เพื่อต่อสู้กับท้าวพญานาคสุทโธ พวกเขาสามารถเอาชนะพญานาคสุทโธได้อย่างในที่สุด ความรักที่แท้จริงของท้าวผาแดงและนางไอ่ ทั้งสองได้กลับไปยังโลกมนุษย์และครองรักกันอย่างมีความสุขตลอดไป ท้าวผาแดงและนางไอ่ขึ้นมาจากเมืองบาดาลไล่สำเร็จ แต่พญานาคสุทโธยังคงอาฆาตไม่เลิก บางครั้งแปลงร่างเป็นงูเพื่อฉกนางไอ่ บางครั้งแปลงเป็นแมงป่องซ่อนตัวในเตาไฟเพื่อจะตอดนางไอ่ แต่ทุกครั้งท้าวผาแดงคอยช่วยเหลือและปกป้องนางไอ่ได้เสมอ วันหนึ่งในขณะที่ท้าวผาแดงและนางไอ่กำลังเดินทางผ่านป่าใหญ่ พญานาคสุโธแปลงร่างเป็นงูใหญ่และพุ่งเข้ามาโจมตี ท้าวผาแดงใช้ดาบฟันงูใหญ่จนมันต้องหนีไป แต่พญานาคสุโธไม่ยอมแพ้ เขาแปลงร่างเป็นแมงป่องและซ่อนตัวในรองเท้าของนางไอ่ หวังจะตอดนางไอ่เมื่อเธอสวมรองเท้า ท้าวผาแดงรู้สึกถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้น เขาจึงใช้เวทมนต์เรียกนกอินทรีมาช่วย นกอินทรีบินลงมาและจับแมงป่องพญานาคสุโธไปทิ้งไกลจากที่นั่น พญานาคสุโธโกรธมากและสาบานว่าจะกลับมาแก้แค้นอีกครั้ง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ